โอเคครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มเมอร์ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับไต่แรงโซโล่นะครับกึ่งนอกหมอกแล้วก็กึ่งในวงนะครับเป็นเทคนิคของผมเลยนั่นเองนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปเนี่ยผมก็ต้องขอเพื่อนๆนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละคลิปที่ผมทำลงไปเนี่ยคือคนกดติดตามคือน้อยมากๆครับตามเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นเลยนะสมมุติว่ามีคนดูผมอยู่ประมาณ100เนี่ยคนติดตามผมจะแค่4คนถึง5คนแค่นั้นเองนะครับคือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะคือผมก็ตั้งใจทำคลิปทุกคลิปนะนั่งตัดต่อก็หลายชั่วโมงอ่ะทุกคนแล้วก็นั่งอัดอีกนะก็ต้องให้กำลังใจกันหน่อยนะครับผมก็ช่วยกันสนับสนุนกันด้วยนะครับในการติดตามนะทุกคนนะใครที่กดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก skill ของเราเลยนะครับว่าเราจะเอาตัวอะไรไป skill นะครับผมจะเล่นเป็น patch ใหม่เลยนะอันแรกนะครับผมจะใช้ของเจ้าตัว ตัวอะไรนะแม็กซิมนะครับก็คือจอมกินแหลงนั่นเองใช้เวลาในการกินเห็ดแล้วก็ใช้ยา 40% ซึ่งมันเป็น skill ที่ค่อนข้างจะโกงมากๆครับทุกคนเช่นเราพันยาเนี่ยคือถ้าเราไม่ใช้ skill ก็ประมาณ 3-4 วิใช่ปะแต่ถ้าเราเอาแม็กซิมไปก็คือมันพันแค่ประมาณ2วิ พันยาเสร็จอะทุกคนคือมันโกงมากๆครับมันเหมาะมากนะ skill ที่2นะครับก็คือโคโน่นั่นเองทำไมต้องเป็นโคโน่ครับโคโน่มันเป็น skill อีก skill หนึ่งเลยที่ผมแนะนำในการโซโล่มันสามารถยืน trade แบบโล่งๆได้นะครับ คือลิงกับโคโน่นะคนจะชอบมาเม้นเถียงว่าทำไมพี่ไม่เอาลิงโคโน่โดน nerf แล้วคือโคโน่มันดีตรงที่ว่ามันยืน trade แบบ นิ่งๆได้ทุกคนมันไม่เหมือนลิงนะครับคือลิงมันต้องแปลงเป็นพุ่มหญ้าถ้าเราจะมา trade ใช่ปะ มันจะต้องแบบเราต้องเปิดเขาให้ตายอ่ะถ้าเราเปิดไม่ตายก็คือเรากลายร่างเป็นคนแล้วเราก็จะโดนยิงใช่ปะมันไม่เหมือนโคโน่อะโคโน่มันดีกว่าตรงที่แบบว่ามีเกราะป้องกันนั่นเองเด้อ โอเคครับ skill ต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวเคนลี่อันนี้ก็จะมีวิ่งเร็ว 6% แล้วก็ damage สีแดงนะครับเป็นโบนัสพิเศษนั่นเองต่อไปนะครับก็จะเป็นโมโคนะครับก็คือ mark ศัตรูเป็นเวลา5วินะก็คือช็อตที่ผมแบบเล่นๆนะผมจะชอบหาศัตรูไม่เจอผมก็เลยเอาโมโคมานะผมก็แนะนำเพื่อนๆนะคือศัตรูจุกเก่งๆอ่ะเราจะหาไม่เจอเราต้องใช้โมโคช่วยนะครับทุกคนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวเรื่องของ item ที่เราจะเอาไปเลยนะทุกคนนะ item ที่เราจะเอาไปนะครับก็จะมีตาล่าสังหารแล้วก็เครื่องตรวจจับนะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับผมแนะนำเลยนะก็ต้องใช้เป็นแค่นกเท่านั้นนะครับอย่าใช้อย่างอื่นนะเพราะว่าการ solo rank ของเราเนี่ยจะเล่นตรงขอบวงครับเราต้องใช้นกในการโดดให้ไปถึงตรงขอบวงนะเพื่อนๆนะเทคนิคต่อไปนะครับก็คือการลบแดนชำระบาปออกนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยผมลบแล้วนะใครที่ลบไม่เป็นก็กดเข้ามาที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับด้านบนตามสัญลักษณ์สีขาวขึ้นเลยแล้วก็มากดลบตรงนี้ ปึ๊บอย่างนี้เรียบร้อยครับ ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการเดินเกมนะทุกคนไปกันเลย มาผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมเลยนะตอนนี้เนี่ยผมก็นั่งทำคลิปอยู่ตรงทุ่งนานะครับของยายผมนั่นเองนะผมก็มานั่งอยู่กระท่อมนะครับซึ่งกระท่อมนี้เพิ่งปลูกนะผมก็เพิ่งเห็นนะครับผมก็เลยมานั่งชมวิวบรรยากาศแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะทุกคนนะก็อาจจะได้ยินเสียงนกนิดนึงนะแบบธรรมชาติสุดๆนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะโดดไปไหนดี เกมนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไปเล่นตรงไม่หอดูดาวก็สนามยิงเป้านะ ขอบวงที่ผมจะไปนะพยายามโดดตรงที่มันเป็น map ขอบวงเอ้ยไม่ใช่ขอบวงดิผมต้องเรียกว่าขอบ map นะครับทุกคนครับขอบ map ที่มันมีแบบรถ drop นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะแก้วเอยเคปทาวหรือว่าจะเป็นสุสานสนามยิงเป้าอะไรพวกนี้ก็สามารถโดดได้นะโอเคครับเราโดดไปเลยนะ มันถึงบ่นี่ทำไมโดดแบบนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะถึงอยู่นะแต่คงไม่ถึงสุดแน่นอนครับ รู้สึกว่าไม่มีใครโดดตามเรานะแต่ต้องระวังนะเพราะว่าอาจจะมีคนแบบยังไงวะ ดีดมานะครับ เพราะว่าเราดีดไปแบบนี้นะเอ้ยไม่ได้ดีดเราโดดไปแบบนี้นะอาจจะมีคนดีดมาหาเราครับทุกคน โอเคตอนนี้ผมได2นะ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมอยู่แรงใดนะตอนนี้คือไม่ว่างเก็บจริงๆครับทุกคนครับมัวแต่ทำห้องสอบนะต้องขอโทษด้วยซีซั่นก่อนก็เก็บได้แค่ 4,100 เองนะ ว่ายาเนี่ยก็คือตัวแปรสำคัญอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะให้เราเนี่ยแรงขึ้นนะ ตอนนี้เราได้มา1 kill ครับ คือผมจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เล่นแบบไล่ kill นะทุกคนผมจะเล่นแบบเอาอันดับนะครับเอาแต้มแบบชัวร์ๆดีกว่า ค่อยไปยิงคนท้ายวงนะครับไม่ว่ามันจะได้กี่ kill หรือว่าเท่าไหร่ผมก็จะต้องยอมรับมันนะฮะผมก็จะเปิด damage ให้ได้มากที่สุดนะเท่าที่จะทำได้นะทุกคนนะก็ต้องให้ถึง 1,000 damage นะครับถึงจะบวกเต็มนะ อุ้ยยาโคตรเยอะว่ะไปฮะตอนนี้9กล่องแล้วสวย สวยเลย โอเค เฮ้ยระเบิด ผมว่าทิ้งกระสุนทิ้งดีกว่ามา เก็บระเบิด โอเคครับ ในระหว่างนี้นะครับผมก็จะนั่งรอนะครับจนวงแบบบีบมาแบบกินตัวเราไปนะเราค่อยจะวิ่งออกไปนะครับคือเพื่อนๆอาจจะถามว่าทำไมต้องรอวงบีบกินตัวนะก็คือนั่งแคมป์เฉยๆครับให้แบบเราเจอศัตรูน้อยลงเนี่ยและที่แคมป์ของเราเนี่ยจะต้องเป็นที่ดักได้ด้วยครับและปืนที่แคมป์ของเรานะผมก็แนะนำว่าเป็นลูกซองนะครับมันระยะใกล้ดีกว่าเยอะนะครับหรือถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้เป็นพวกจำพวก SMG ได้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะนั่งแคมป์ต่อไปนะครับทุกคนนะ เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราก็นั่งแคมป์มานานมากพอนะคนเหลือ26เลยนะเดี๋ยวเราเดินเลยแล้วกันครับเดี๋ยวไปหาฟาร์มด้วยนิดนึงนะทุกคนก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารอบนี้นะผมจะตัดคลิปแบบไม่รีแล้วนะผมจะตัดช็อตที่มันไม่ค่อยสำคัญออกเลยนะครับผมก็จะดูช็อตที่แบบจำเป็นเมื่อกี้ผมนั่งแคมป์ผมก็ไม่เจออะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคนนะ โอเคตอนนี้ก็แลกเกาะ3ละกันครับไม่มีอะไรมา อัพเกาะแล้วนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปหาฟาร์มดีกว่า ผมจำไม่ได้ว่าศพที่ผมฟาร์มอ่ะมันมียาเหลือหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันครับบางทีมียาเหลือนะทุกคนนะ พูดคำว่ายาแล้วรู้สึกไม่ดีเลยว่ะเฮ้ยโอ้โห มีหรือเปล่ายานี่ไงกล่องศพ โหไม่มีครับทุกคน สงสัยจะได้เก็บกระสุนเพิ่มไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาฟาร์มเล็กๆน้อยๆอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวค่อยเข้านะ ผมคิดว่าจะไปเล่นตรงไหนดีว่าเดี๋ยวเราหารถนะครับเป้าหมายเราคือต้องหารถเข้าวงนะผมจะไม่ดีดเข้าวงนะเพราะว่าถึงเราดีดเข้าวงเนี่ยมันก็จะต้องเดินอยู่ดีแล้วมันก็จะโดนยิงตอนนี้เนี่ยผมเล็งไว้แล้วนะครับผมมีรถกระบะนะแต่ถ้ามีรถสปอร์ตนะครับก็แนะนำให้ขี่รถสปอร์ตนะ ตอนนี้ผมรอวงให้บีบก่อนครับผมจะรอให้วงบีบเสร็จเลยนะผมถึงจะค่อยไปนะครับทุกคนนะ ระหว่างนี้ก็ อาจจะเจอคนนะแต่เราอาจจะเจอแบบคนน้อยนะครับผม อาจจะไม่เยอะเหมือนเล่นในวงนะทุกคนนะเล่นนอกหมอกเอ้ยแล้วมีคนขี่รถมา ฮึบ มาดิ มาดิ หูยไม่ทันว่ะทุกคน เฮ้ยมันจะตายแล้วนะน่ะเจ็บจัดนะน่ะตัวนั้นบอกเลย ปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยรอดว่ะ เกิน เฮ้ยเขาจอดรถแล้วทุกคน ใช่ไหม จอดหรือไม่จอดวะแต่นิ่งไปแล้วนะทุกคน นี่แหละผมบอกเลยว่าข้อดีของโมโคมันดีตรงนี้อะ บางคนเสียงหูฟังไม่ค่อยดีนะ ก็ยังใช้โมโคช่วยได้นะ ผมว่าผมไม่ลงดีกว่านะถ้าผมลงไปผมตายแน่ๆนะทุกคนนะเรา play safe ที่สุดแล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็จะรีบวิ่งออกไปเลยละกันเนี้ย อุ้ยวงบีบเข้าตรงนั้นซะด้วยว่ะ เอายังไงดีเดี๋ยวเราไปเล่นตรงโรงเรียนฝั่งหอนาฬิกาแล้วกันทุกคนนะครับ ขี่รถเข้าวงเลยตอนนี้มีแค่รถกระบะนะไม่มีรถอื่นแล้ว เราต้องใช้รถกระบะนะครับ ถ้าผมมีมอเตอร์ไซค์ผมก็อาจจะขี่นะแล้วก็ค่อยไปหาเปลี่ยนรถนะ แต่ส่วนใหญ่อะถ้าผมเจอพวกรถแบบโล่งๆไม่มีอะไรกันแบบนี้ผมจะไม่ขี่แล้วผมเสียสละเดินเลย เนี่ยถ้าผมเจอรถสีเขียวตุ๊กๆก็ได้นะครับถ้าทุกคนไม่เจอรถกระบะหรือว่ารถสปอร์ตนะก็ขี่รถสีเขียวตุ๊กๆก็ได้ ก็พอที่จะแบบว่ากันกระสุนได้นิดนึงนะ ไม่เหมือนรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถสะเทินน้ำสะเทินบกนะตอนนี้เนี่ยผมพันยาไม่ได้นะทุกคนนะดูผมจะสอนแก้บั๊กนะครับ กดแบบนี้แล้วก็กดนั่งนะครับแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็พันแบบนี้หรือว่าเราจะกดนั่งพันยาแล้วก็ขึ้นรถก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคฮะสำหรับใครที่แบบบั๊กพันยาไม่ได้บนรถนะ มันก็เป็นมันเหมือนจะไม่ใช่บั๊กหรือเปล่าแต่มันก็เป็นบั๊กแหละผมว่าเพราะว่าถ้าพันยาจริงๆมันก็พันได้นะแต่ก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะขี่แบบ safe safe ละกันนะทุกคนนะ ขี่อ้อมไปครับพยายามขี่เฉียงๆแต่ตรงนี้ก็โล่งอยู่นะถ้ามีตัวเปิดเราเราก็น่าจะแตกนะทุกคนนะ อุ้ย16 คนเองว่ะคือเอาจริงๆเนี่ยผมสามารถไล่คิวได้นะแต่ผมไม่ไล่อะทุกคนผมก็จะทำตามคอนเทนต์ที่ผมทำนะก็คือ save เอาอันดับให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ โอเคหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มี kill หรือว่า damage ก็ลองไล่หา kill ดูก็ได้นะแต่ไม่ใช่แบบว่าไล่แบบบู๊แบบจัดๆนะทุกคนเล่นแบบใจเย็นๆบ้างนะครับ หา position ที่ได้เปรียบในการเล่นนะโอ้เมื่อกี้ขี่รถชนต้นไม้ด้วย ต้นมะพร้าวถึงกับแตกอ่ะเมื่อกี้บอกเลย มาฮะเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงบ้านโรงพยาบาลเฮ้ยโรงพยาบาลก็ไม่ใช่แล้วโรงเรียน มีโดรนมาด้วยนะทุกคนนะ มีคนหรือเปล่าต้องเช็คก่อนต้องเช็คอุ้ยระเบิดระเบิดโคตรสำคัญบอกเลยโอเคเก็บระเบิดไว้ก่อน ระเบิดเวลาฮักไม่ใช่ละ ไม่มีตัวครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมจะรอดูโดรนก่อนละกันนะถ้าโดรนบีบไปฝั่งนู้นไม่เจอคนนะฝั่งด้านหลังของตรงที่ทิ้งวารุนไม่เจอคนเดี๋ยวผมก็จะวิ่งขึ้นไปเล่นโรงงานละกันครับไม่อยากเล่นด้านใต้นะ คิดว่าวงมันจะไปบีบด้านบนแน่นอนเลยเกมนี้ผมดูทรงละ หรือถ้าไม่ใช่ก็เรียบร้อย <laughs> สภาพเลยแหละ โอเคฮะ โดนมาแล้วไม่มีคนนะทุกคนนะปะเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นโรงงานเลยแล้วกันนะ ตาม step และธรรมเนียมของเราโอ้โหปลาเต้นว่ะทุกคนเกิน ไปครับลุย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  รู้สึกว่าตรงโรงงานจะเล่นได้อยู่นะแถวโรงรถนะโอ้โหมีเทียบเกาะด้วยสวยสวยสวย สวยเลยสวยเลย โอเคครับเก็บอัพเกาะเก็บกระสุนเพิ่ม เราก็ต้องระแวงคนด้วยนะอาจจะมีคนตรงนี้โอ้โหวงแม่งขึ้นมาโรงงานปุ๊บวงบีบไปด้านล่างปั๊บ สภาพจริงๆเราเนี่ย มันเป็นไปตามคำนวณทุกอย่างนะทุกคนนะ โอเคผมอยู่โรงงานอีกนิดนึงแล้วกันเนี้ยยังไม่อยากเดินทุกคน ตอนนี้เราก็พยายามสอดแหนมหาดูคนนะ เผื่อมีคนลงเหลืออยู่เราอาจจะได้ไฟกันนะ ผมจะบอกเลยตรงป้อมหอนาฬิกาเนี่ยมันแทบจะมีคนแคมป์ตรงนั้นเกือบทุกเกมนะดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ปลาเต้นโคตรแรง ไปเดี๋ยวเราลงไปเล่นตรงโรงเรียนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับทุกคนเนี้ยแต่ผมคิดว่าผมอาจจะไปเล่นตรงหอนาฬิกาเลยนะแต่เราเดินเข้าโรงเรียนก่อนละกันผมไม่อยากเจอศึกตรงป้อมว่ะ ตัวหนึ่งนะแล้วก็ตรงหินเรามีอีกตัวตอนนี้เรานับได้2ตัวฮะเดี๋ยวผมจะใช้โดรนอ่านฝั่งนู้นอีกแล้วกันว่ามีอีกกี่ตัวฮะเราจะได้นับถูก ผมคิดว่าน่าจะตัวเดียวนะฝั่งนู้น หู2ตัว โอเคฝั่งด้านหลังเรามีแค่2ตัว แสดงว่าที่เหลือก็น่าจะด้านหน้าเราทั้งหมดนี่ไงตรงโรงงานเนี้ย ด้านหน้าเราทั้งหมดกำลังไฟกันอยู่ทุกคนเรานิ่งๆก่อนเลย และไอตัวบาเลตมันอยู่ไหนวะนั่น เดี๋ยวเราขึ้นบ้านไปวนก่อนละกันเสียว เสียววืบวาบ อู้แต่สกาโคตรเบาเลยทุกคนเทียบกับ AK กับกอซ่าไม่ติดเลยนะ มันแบบเบาจัดๆอะ ตอนนี้เราก็นั่งนิ่งๆก่อนครับ5คนแล้ว5คนแล้ว ถ้าไม่รวมเรานะก็ประมาณ4คนเนี้ยเราได้คิวเดียวเราก็บวกเต็มแล้วอุ้ยและด้านหลังบวกกันแล้วบวกกันแล้วด้านหลังปล่อยไปก่อนแสดงว่าเหลือด้านหน้ากับเราตัวหนึ่งด้านหลัง2ใช่ปะ แล้วก็ด้านล่างของหอนาฬิกาที่บาเลตยิงเราอีกตัวหนึ่ง แน่นอนน่าจะครบ4แสดงว่าหลังเรา2เราเคลียร์แล้วนะนี่ไงเฮ้ยไอตัวบาเลตที่ยิงผมนี่ว่ะเอามันขึ้นมาตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ยปึ๊บมาดิ บาเลตหรือคาก็ไม่รู้เลยทุกคนแต่เสียงเก็บเสียงนะ สแนปยิงไม่ได้ด้วย ผมไม่อยากวัดกับบาเลตตัวนี้ว่ะ มันช่ำชองซะเหลือเกินนะ ปึ๊บ นิ่งไว้ก่อนหรือผมจะไปแจมด้านล่างดีวะ เราไปแจมด้านล่างไหมทุกคน ผมอยากได้คิวว่ะตอนนี้คิวมันน้อยมากเลยอะ นี่ด้านล่างเขาใส่กันอะน่าไปแจมมากๆเลย บาเลตมันก็จะยิงเรานะทุกคน ชึบ ให้วอลก่อนแล้วกัน แล้วตัวนั้นมันยิงใครวะเฮ้ยหรือว่าตัวบาเลตตายแล้ว เมื่อกี้ตัวนั้นมันยิงใครวะตัวตรงฝั่งนู้นน่ะ Barrett ตายหรือยังผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะ อุ้ยยังไม่ตายนี่ไงเสียงด้านหลังยิงอยู่ แต่ตัวนี้ขี่รถมา รถกระบะด้วยนะทุกคนน่าจะสายนอกหมอกปึ๊บโอ้โหเสียชีวิต damage 7เองไม่ได้ kill ด้วย นี่ไงตัว Barrett ที่ยิงเรากับเรามาดิ ไม่กลัวหรอก ตอนนี้ไอวอล7ก้อนนะแต่เขาเป็น Barrett นะไม่รู้ว่าช่ำแค่ไหน ปึ๊บ snap ยิง snap รอก่อนนะทุกคน เทคนิค snap ยิงประมาณ3เม็ดนะทุกคนแล้วก็ snap กลับมาหรือว่า 3-4 เม็ดก็ได้ แล้วแต่ skin เลยนะ skin ลั่น2เนี่ยก็อาจจะประมาณ 4-5 เม็ดนะแล้วก็ค่อย snap เนาะ แต่ถ้า SCAR แบบผมก็ 4-5 เม็ดเหมือนกันนะบอกเลย เฮ้ยกระโดดมาแล้วปึ๊บ โอ้โหแม่งไม่เข้าหัวเสียดายว่ะ ตอนนี้1 kill เองดันเลยครับ เพราะว่าวงบีบแล้วไม่มีทางเลือกแล้วทุกคนอุ้ยแฟดหูโดนกูระเบิดระเบิด เต็มแบบนี้เต็มจึ๊บจุกมาโคโน่ โอ้โห โดนเม็ดเดียวเองว่ะ เฮ้ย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 นิดเดียวทุกคนผมจะตายแล้วแต่ต้องเล่นแล้วแต่ต้องเล่นแล้วมาดิ บูย่าไปเลยห้ามปอกเลย โอเคครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ผมก็มาบอกเทคนิคเฉยๆนะว่าการไต่แรงซีซั่นใหม่ไต่ยังไงนะครับให้มีโอกาสชนะมากที่สุดนะแต้มบวกรัวๆ 100% นะครับทุกคนนะมาดูซิว่าเราแต้มบวกเท่าไหร่ อุ้ยบวกเต็มนะทุกคนโอ้โหอย่างเยอะ38แต้มสวย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าผมให้อะไรผิดพลาดไปยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอ้โหและนกมันมาแซวอะไรผมเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องรีบไปแล้วฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปนะครับรักคนดูทุกคนนะครับ